ทรมานกับการนอนไม่หลับมาตลอด สอง ปี รักษาไม่หายสักที ให้แก้แบบนี้นะคะ วันนี้เรามาฟังกันเลยค่ะว่าหลายคนค่ะบอกหมอว่าทรมานมากๆเวลาเขานอนไม่หลับ เพราะบางทีพอนอนไม่หลับแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ บางทีก็แบบหัวถึงหมอนแล้ว แล้วก็หลับไม่ได้ เที่ยงคืนก็แล้วตีหนึ่งตีสองตีสามก็แล้ว ก็หลับไม่ได้อีก รู้สึกทรมานมากๆเลย แล้วกลางคืนทำอะไรก็ต้องอยากจะนอนถูกไหมคะ แต่นอนไม่ได้ และที่สำคัญคือตื่นมาก็อ่อนเพลียอีก เวียนหัวอีก บางคนปวดหัวมึนหัวทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ คิดงานก็ไม่ออก จะไปคุยกับใครก็รู้สึกว่าตัวเองหลงลืมมากขึ้น ขี้ลืมมากขึ้น สมองความจำก็เริ่มเลอะเลือนมากขึ้น บางคนจะเรียกจะหยิบสิ่งของบางทีก็จำไม่ได้ จะหยิบอะไรไปปิดประตูขับรถก็ลืมของไปทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือเกิดการที่สมองเราเริ่มมีความ show up แล้วว่ามีความเสื่อมเกิดขึ้น เพราะสมองเราไม่มีการพักผ่อน สิ่งที่ตามมาคือสมองก็ต้องเสื่อมเป็นตามมาถูกต้องไหมคะ และที่น่ากลัวกว่านั้นนะคะ บางคนบอกหมอว่าไปรักษามาแล้วหลายที่ค่ะ กินยาหลับมาแล้วหลายขนาด ตั้งแต่หนึ่งมิลลิกรัมปรับเป็นห้ามิลลิกรัมสิบมิลลิกรัม ปรับโดสจะเรียกว่าแรงสุดแล้ว เปลี่ยนมายามาหลายที่แล้ว ไปรักษามาหลายที่แล้ว บางคนก็ไปฝังเข็ม ฝังเข็มเนาะ บางคนไปออกกำลังกายหนักเต็มที่ บางคนใช้กลุ่มอโรมาแล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้นสักที เรียกว่าต้องติดยานอนหลับด้วย ติดกิจกรรมเหล่านั้นด้วย ก็ยังไม่หลับอีก เรียกว่าฟังแล้วทรมานมากๆค่ะ และอย่างที่หมอเจอเคสล่าสุดเลยค่ะ ที่เป็นมาแล้วมากกว่า ห้า ปีค่ะ นอนไม่หลับมาตลอด แต่สุดท้ายอ่ะก็เจอต้นเหตุที่สำคัญว่า อ๋อ นี่คือสิ่งนี้นี่เองเหรอที่ทำให้เขานอนไม่หลับนะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ว่าอะไรคือต้นเหตุทำให้เขานอนไม่หลับบ้างนะคะ มันคือมีต้นเหตุอยู่ ถ้าเราไม่รู้ต้นเหตุสิ่งเหล่านี้เราไปแก้ปลายทาง สุดท้ายก็ต้องพึ่งยานอนหลับตลอดชีวิต มันไม่ดีเลยถูกต้องไหมคะ อ่ะ เราไปดูต้นเหตุกัน อันนี้หมอสรุปมาเป็นหัวข้อง่ายๆค่ะ นี่เป็นงานวิจัยล่าสุดที่เขามีการสรุปไว้ว่า คนนอนไม่หลับจะเกิดจากหลักๆทั้งหมด เจ็ด ข้อนี้เป็นต้นไปนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของความวิตกกังวลค่ะ ใครก็ตามที่เป็นสายเป๊ะ เป็นสาย perfect นะคะ จะเป็นแบบชอบเป็นนักวางแผน คิดเรื่อง logic คิดงาน คิดวิเคราะห์ตลอดเวลา และเราก็คิดไปถึงเรื่องเวลาที่เราใกล้จะนอนหลับด้วย คือต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าหมอห้ามทำงาน ทำงานได้เหมือนเดิมค่ะในช่วงเวลากลางวัน แต่ช่วงเวลากลางคืนก่อนนอน หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะนั่งวางแผนงาน วางแผนตัดสินใจเรื่องลูก เรื่องสามี เรื่องตัวเอง เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ ถ้าทำแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเป็นไงคะ สมองมันเครียดค่ะ เกิดความเครียดเรื้อรัง สุดท้ายเราก็จะนอนหลับไม่สนิท เพราะหัวเรายังวิ่งวนในหัวเลยว่า ฉันทำอะไรดีนะ ฉันต้องวางแผนนี้ไหม ฉันต้องคิดโน่นสิ่งนี้ตลอดเวลา กิจกรรมก่อนนอนเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ หมอจะบอกไข้เสมอที่มีปัญหาเรื่องการนอนว่า อย่าดูหนังก่อนนอน โดยเฉพาะหนังบู๊เลือดสาดสืบสวนสอบสวนฆาตกร หรือดูข่าวการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนาต่างๆ หรือบางคนไปนั่งดูพอดแคสต์เกี่ยวกับสุขภาพ หมอก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะบางทีเราคิดปุ๊บ เราจะคิดต่อว่า ฉันยังไม่ทำสิ่งนั้นเลย ฉันต้องไปซื้ออะโวคาโดนะ ฉันยังไม่ได้กินโปรตีนนะ ฉันต้องออกกำลังกายแบบไหน คือมีการคิดวางแผนไปแล้ว นั่นคือวิเคราะห์ไปแล้ว สิ่งที่ควรทำก่อนนอนคือแค่ฟังเพลงเบาๆก่อนนอน หรือถ้าใครไปสายธรรมะก็สวดมนต์สมาธิก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือข้อหนึ่งสำคัญมากๆนะคะ ข้อสองนี้จะเขียนไว้เลยค่ะว่าเรื่องของกับ Gut นี่แปลว่าลำไส้ค่ะ ต้องบอกว่าในสายของ preventive ป้องกันการป่วยเนี่ย เราจะให้ความสำคัญของลำไส้มากๆ เพราะลำไส้คือสมองที่สองของร่างกายค่ะ อันถ้าเราไม่เคยดูแลลำไส้ของเราเรียกว่าไงคะ กินมื้อดึก บางคนดื่มแอลกอฮอล์ตลอด อยากให้แบบเมาเมามึนๆแล้วจะได้นอนหลับดี คำตอบคุณกำลังกำลังทำลายลำไส้อย่างที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ เพราะลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ เขาเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกค่ะ โปรไบโอติกของเราต้องการคนที่กินอาหารตรงเวลาค่ะ และไม่กินมื้อดึก บางคนสามทุ่มสี่ทุ่มยังทานอยู่เลย อันนี้ผิดแล้วนะคะ แล้วบางคนไปทานคาเฟอีนก่อนนอนพวกช็อกโกแลต ชาเขียวโกโก้ หลังเที่ยงเราต้องไม่กินอาหารเหล่านี้แล้วค่ะ เพราะเราจะเติมอาหารที่เป็นกรดเข้าไปต่อเนื่องและเป็นกลุ่มคาเฟอีนด้วย ร่างกายจะมีการสะสมคาเฟอีนที่มากเกินไปค่ะ สุดท้ายสมองของเราก็ตื่นตลอดเวลานะคะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทำให้เรานอนหลับไม่ดีนั้นเราต้องมีการปรับเรื่องลำไส้ของเรากินอาหารให้ตรงเวลาค่ะ กลุ่มพวกคาเฟอีนต่างๆต้องตัดตั้งแต่หลังเที่ยงนะคะ แล้วต้องไม่กินมื้อดึกด้วย ต้องกินอะไรที่เบาเบามากๆ เบาท้องจะเป็นแบบประเภทโปรตีนถ้าหิวก็ทานเป็นโปรตีน shake เบาๆได้ แต่ไม่ใช่ว่าโหจะมานั่งกินสเต็กจะนั่งสั่งฟาสต์ฟู้ดในช่วงเวลาค่ำคืนก็ไม่แนะนำเลยนะคะ อันถัดไปค่ะในเรื่องของเมลาโทนินค่ะ เขาบอกว่าเมลาโทนินของร่างกายคุณอาจจะต่ำเกินไป เกิดจากนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่า sleep hygiene ก็คือปัจจัยสิ่งแวดล้อมตอนที่เรานอนหลับบางคนเปิดไฟนอน บางคนเปิดเสียงเพลง เปิดทีวีเป็นเพื่อน เปิดทุกอย่างทุกอย่างอันนี้คือไม่ดีเมลาโทนินเราก็จะหายไป ก็ต้องตัดออกไปนะคะ ถัดไปเป็นเรื่องของ nutrient ค่ะที่ขาดสารอาหาร โดยเฉพาะวิตามินที่สำคัญกับร่างกายคือ ดี สาม กับ zinc ค่ะ ถ้าบางคนบอกไม่เคยตรวจเลย ไม่เคยรู้เลยว่าฉันเท่าไหร่ อันนี้ต้องเริ่มตรวจกันแล้วค่ะ เพราะ ดี สาม กับ zinc มีผลทำให้เรานอนหลับสนิทหลับลึกด้วยนะคะ ถัดไปเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ อ่า ข้อนี้คือเรื่องอะไร imbalance hormone ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ และเป็นต้นเหตุที่เจอได้บ่อยที่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่นอนไม่หลับค่ะ ก็คือไม่เคยตรวจเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนเกี่ยวกับการนอนหลับมีหลายตัวมาก ไม่เป็นฮอร์โมนความเครียด ฮอร์โมนการนอน ฮอร์โมนอารมณ์ดี ฮอร์โมนเพศหญิง ต้องตรวจทั้งหมด เพื่อเราจะรู้ว่าฮอร์โมนของเราอยู่ตรงไหนนะคะ สุดท้ายค่ะ อีกสองข้อเป็นเรื่องของน้ำตาลค่ะ ก็ต้องดูน้ำตาลของเราเป็นน้ำตาลสะสม ฮีโบฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ถ้าไม่เคยตรวจก็ต้องตรวจ แต่ตรวจแค่น้ำตาลสุ่มไม่ได้นะคะ ต้องรู้ว่าเรามีน้ำตาลแฝงหรือเปล่า อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะ เห็นไหมคะ เพียงสิ่งเหล่านี้เองคุณก็จะทราบว่าอะไรคือต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้เรานอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะคะ ถ้ามาเช็คนี้ทั้งหมด เจ็ด ข้อคุณมีข้อไหนบ้างนะคะ ถ้ารู้ต้นเหตุแล้วแก้ที่ต้นทางสุดท้ายยานอนหลับก็ไม่จำเป็นสำหรับเราอีกต่อไป แต่เราไม่เคยตรวจสิ่งเหล่านี้ คุณก็จะต้องทานยานอนหลับไปตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมคะว่า เอ้ย สิ่งเหล่านี้เอง เจ็ด ข้อที่ฉันจะไม่เคยรู้เลย เคยปรับเพียงแค่บางข้อ สุดท้ายคนที่นอนไม่หลับนะคะ ต้องปรับทุกข้อถึงจะกลับมานอนหลับได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้นะคะ ว่าดีมากๆ เป็นประโยชน์มากๆ อย่าลืมแชร์กับคนที่เรารัก คนที่ผ่านเรื่องการนอนกันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ